สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน เย้เดี๋ยวอยู่นี่เด้อ หนาวแห้งจ้า มื้อนี้หนาวแห้งเดี๋ยวก็ต้องออกมาเก็บ เฮ้ย ขี้ฝุ่น เดี๋ยวออกมาเก็บอัน ฟืนเข้าไปไว้ในบ้าน พ่อบ้านบอกว่าบ่ต้องไปดอกเฒ่าดอกข่อยสิไปเฮ็ดเอง เดี๋ยวว่าเว้ย ซอยกันตัวเดี๋ยวว่า พ่อบ้านนั่นนะ ปวดหลังแฮง เดี๋ยวก็เลยออกมาเฮ็ดแทนพ่อบ้านหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะ เวลาหน้าหนาวเนาะเส้นสายมันก็ตึงละคนน่ะ เนี่ยจ้ะเดี๋ยวก็ สิเก็บฟืน ฟืนก็สิมีฟืนน้อยๆแหน่ เอาไว้ถ้าไปอ้อยข้างใน พ่อบ้านสุขภาพหลังบ่ค่อยดีช่วงนี้ <laughs> เลาเคยล้มแล้วเส้นมันพลิกเนาะจ้ะ อายุหลายขึ้นเส้นมันก็ มันบ่คงที่คือเก่าแล้ว แล้วก็สั่นฝุ่นออกแล้วจ้ะฝุ่นกับแมลงต้องสั่นออก บ่สั่นนั่น มันสิเข้าไปในบ้านเรา จ้ะ กวาดใบไม้ออกแหน่ ความสะอาดแหน่จักหน่อย บ่ซั้นแมลงมันสิบ่อยู่เนาะจ้ะเนาะ บ้านเปรี้ยวแมงมุมหลาย บอกพ่อบ้านอัน พ่อบ้านบอกบ่ต้องไปมันหนาวอ้าว บ่ไปจั่งใด เดี๋ยวฉันสิเก็บเองดอกซั้นดอก ซอยกัน ผัวหาบเมียคอนมันสิได้ซอยกัน ที่ท่าแต่สามีเฮ็ดบ่ได้เดะจ้ะของพวกนี้ ฟืนเราต้องเก็บเข้าไปไว้จักประมาณนั่น มื้อหนึ่งก็จ้ะ บ่ซั้นมันสิชื้นมันสิก่อไฟติดยากมันสิเป็นควัน ตอนในบ้านมันสิเหม็นเด้บัดนี้ สิไปอ่อยแทนอันเกิบยางบ้านเราบ้านเราก็สิปาดส้นเกิบยางอ่อยเนาะอันนี้เขาสิใช้ไม้แบบนี้ เดี๋ยวก็เฮ็ดไป แล้วก็เอาไว้ให้พ่อบ้านยกเข้าไปในบ้านไปเอาใส่ในนี้ นั่นล่ะจ้ะ แต่กี้นั่นน่ะเปรี้ยวเฮ็ดเองหมดทุกอย่าง พ่อบ้านเลาบ่เคยเฮ็ดดอกของพวกนี้ ของอิหยังที่ใช้แรงใช้หยังพ่อบ้านเลาบ่เคยเฮ็ด อันนี้เลาเห็นเมียเลาเฮ็ดหลายแล้วเมียเลาล้มป่วยเลาเลยบ่อยากให้เมียเลาเฮ็ด ถ้าสิท่าแต่พ่อบ้านเฮ็ดอย่างเดียวมันบ่ได้ดอกจ้ะ เห็นบ่ เฮาสิมาใส่ในนี่เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็หิ้วเข้าไปในบ้าน เพราะว่าอีหยังว่าติ ถ้าเฮาถ่าแต่เพิ่นน่ะ งานมันล้นมือจ้ะ มันมืดไว อีหยังที่เฮาพอแบ่งเบาภาระกันได้ เฮาก็เฮ็ดแบ่ง แต่กี้ก็สิมีแปรงเด้ แปรงถู จักเปรี้ยวเอาไปไว้ไส เปรี้ยวไปหาแปรงเก่ามาแล้วจ้ะ <laughs> หาได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้แหละเนาะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็มาปัดขี้ฝุ่นออก ปกติมันต้องปัดขี้ฝุ่นนะจ้ะ เฮาเอาเข้าไปในบ้าน อยู่เมืองนอกอีหยัง เฮาเฮ็ดเองได้ เฮาต้องเฮ็ดอะค่ะ มันเป็นการลดหย่อนต้นทุนของเฮา ถ้าเฮาจ้างผู้ใดหลายหลาย ถามว่ามีเงินจ้างบ่ มันก็บ่มีหลายปานนั้นน่ะจ้ะ เฮาต้องประหยัด อีหยังเฮาพอเฮ็ดเองได้ เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้จ้ะ อยู่นี่ ก็ถืกปลูกฝังมาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เปรี้ยวกับสามี พวกเปรี้ยวสิพากันประหยัด อิหยังพอเฮาเฮ็ดเองได้เฮาเฮ็ด ตอนเปรี้ยวมาอยู่ใหม่ๆเด้อจ้ะ ทาสีบ้านพวกเปรี้ยวก็ทากันเอง <laughs> เฮ็ดบ่เป็นดอกจ้ะ แต่ก็เฮ็ดไปซั่นล่ะ แบบว่า ถ้าเฮาซื้อทุกอย่าง ใช้เงินจ่ายทุกอย่าง เฮาหาเงิน มันก็บ่พอล่ะจ้ะ ครอบครัวพวกเปรี้ยวก็เลยเฮ็ดเอง อีหยังพอเฮ็ดเองได้ หมู่เฮาก็เฮ็ดเองอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ เห็นบ่ ไม้เนี่ยค่ะ มันสิมีแมลง พวกแมลงมุมมาอาศัยอยู่ เฮาเอาเข้าไปในบ้านจั่งซี้ เขาก็สิเข้าไปในบ้านเฮาแม่นบ่ล่ะ ปัดออก นี่ล่ะจ้ะ พอเปรี้ยวปัดฝุ่นเศษขยะออก เปรี้ยวก็ใส่ไว้จั่งซี้เด้อจ้ะ <sighs> ก็เตรียมไว้สามอัน พ่อบ้านอาบน้ำเสร็จ พ่อบ้านก็สิมาแบกเข้าบ้านเด้อจ้ะเด้อ นั่นล่ะจ้ะ พ่อเปรี้ยวสั่งซื้อมาน่ะสองแถวจ้ะ น่ะ สองแถวข้างหน้า สูงขึ้นมาฮอดนี่ล่ะจ้ะ นั่นล่ะ แล้วก็ยาวมาประมาณนี้จ้ะ เต็มหม่องนี้เลย เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อ นั่นล่ะจ้ะ 4 คูบิกจ้ะ ที่เปรี้ยวเผา จนสิหมดละ เหลือครึ่งเดียว พ่อบ้านก็สิหิ้วไปจ้ะ หิ้วไปแล้วก็สิเอาไปไว้ในบ้านให้เปรี้ยว แล้วเปรี้ยวก็สิไปเลี้ยง เนี่ยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ พ่อเปรี้ยวสั่งมาสองแถวเนาะ สูงไปประมาณฮอดนี่ล่ะจ้ะ ประมาณฮอดครึ่งหนึ่ง ยาวไปพุ้น เปรี้ยวจุดตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ธันวา เพื่อนๆ เบิ่งติล่ะ ไปครึ่งหนึ่งละ แถวของเทิงน่ะ หลุดลงไปครึ่งหนึ่งละ แล้วก็ข้างล่างอีกครึ่งหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ มันหนาวแฮงนะ ต้องใส่เผาแบบนี้ แล้วก็อีก มันมกรา กุมภา อีก 2 เดือนนี่แหละจ้ะ เหลือเท่านี้ เราต้องจุดให้ถึง 2 เดือนเด้อจ้ะ เปรี้ยวสิพาชมอันต้นกระเทียมเปรี้ยวเด้อจ้ะ เห็นบ่ ขนาดติดลบเนาะ เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่ เปรี้ยวก็สิเก็บกินตั๊ว เก็บกินฮอดได้ปีหน้าพุ้นละ นี่ลูกค้า อันนี้ลูกค้าปลูกมาให้ นี่ค่ะ มันก็แตกหน่อ ก็สิงอกของมันเองปีหน้า อันนี้เป็นบรอกโคลีเด้อจ้ะ เปรี้ยวปล่อยเขาไว้ เนี่ย ก็สิเกิดขึ้นมาเป็นเมล็ดพืชพันธุ์ เปรี้ยวกะ อ๋อ Tack så mycket. นี่ก็เป็นต้นหอมที่เปรี้ยวเอาหัวเสียบไว้เด้อจ้ะ เขาก็แตกออกมา ถ้าเปรี้ยวตัดใบกิน แล้วเขาก็ป่งออกมาอีก อันนี้ผักเคล เพื่อนบ้านปลูกมาให้ เปรี้ยวก็เก็บไว้ เปรี้ยวก็ตัดกินเรื่อยอะจ้ะ เห็นบ่ เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ เขาทนหนาวอะจ้ะ เขามีประโยชน์มากเลยนะผักตัวนี้ วิตามินสูง สารอาหารสูงอะจ้ะ นี่ก็มีอีกส่วนหนึ่ง หัวหอม เห็นบ่จ้ะ เขาตัดใบไปกินเขาก็เกิดงอกขึ้นมาอีกคือเก่า <laughs> หัวหอมนี่เขาทนหนาวอีหลี ก็เก็บกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ <laughs> เนี่ยจ้ะ เพื่อนๆ เบิ่ง ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อจ้ะ อันสตรอเบอรี่นี่เห็นบ่จ้ะ พอหน้าหนาวหิมะตกเขาก็หลับไป นี่เขาก็แตกใบออกมาหน่อยหนึ่ง เห็นบ่จ้ะ สิมียอดโป่งออกมาเนี่ย เห็นบ่ เขายอดเขาโป่งออกมาหน่อยหนึ่ง นี่แหละจ้ะ อยู่เมืองนอกสิเป็นแบบนี้ ที่เปรี้ยวจ่งไว้จั่งซี้ เดี๋ยวเปรี้ยวก็ตัดทำความสะอาดได้บัดนี้ ตอนนี้ยังให้ปล่อยให้เขาหลับไปก่อน เนี่ยจ้ะ เขาก็หลับไป เขาก็สิอยู่จั่งซี้แหละจ้ะ สตรอเบอรี่ เดี๋ยวเขาก็สิโป่งออกมาอีก นี่ค่ะ หม่องนี้เปรี้ยวก็เฮ็ดเป็นสตรอเบอรี่หมดเลย เปรี้ยวบ่ได้เก่งเด้อจ้ะ เปรี้ยวก็พยายามพลิกแพลงเฮ็ดไป เปรี้ยวเสียดายของ เปรี้ยวก็เอามาเพาะชำไว้ ไปเด็ดแหนงมันมาเสียบไว้ มันก็ขึ้นมาอีก <laughs> เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ พวกซากอันต้นไม้จั่งซี้ ไปถิ่มไว้จั่งซี้เฮ็ดหยังวะติ เก็บไว้จ้ะ เฮ็ดเป็นปุ๋ย เพราะของพวกนี้สิเป็นปุ๋ย แฮ่งเป็นต้นผัก ต้นถั่ว ปุ๋ยหลาย เฮ็ดเป็นคล้ายๆกับเกษตรอินทรีย์น่ะจ้ะ แล้วก็เอาใบไม้มากลบทับ แล้วก็เอาขี้ดินมาใส่ใหม่อีก เวลาเราปลูกปีหน้าเด้อจ้ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ svartkål อันนี้ก็พอๆกันกับเคล ผักเคลเด้อจ้ะ พอกัน อันนี้ svartkål เขาเอิ้นว่า อันนี้เขาเอิ้นว่า grönkål ผักเคล ภาษาสวีเดนเอิ้นว่า grönkål อันนี้วิตามินสูงคือกัน ธาตุสารอาหาร ธาตุหลาย บ่แตกต่างกัน อันนี้ก็ดี บางคนเขาสิตัดเอาใบอัน svartkål นี่เด้อ ไปเฮ็ดอัน ผสมกับพริกไทย ผสมกับเกลือหน่อยหนึ่ง หรือว่าสิใส่เนยนิดๆ แล้วก็อบ ใส่ไฟอ่อนๆในเตาอบ เฮ็ดเป็นแบบว่าชิปส์ เฮ็ดเป็นชิปส์กินสำหรับคนลดความอ้วนน่ะจ้ะ เออ นั่นล่ะจ้ะ เห็นบ่ เขาก็งาม งอกงามเด้ ไปตัดใบเขา เดี๋ยวเขาก็เกิดมาอีกปีหน้า เห็นบ่ เขาบ่ตาย เขาทนหนาวคือหยังนี่ เปรี้ยวก็มัก นี่แหละ เปรี้ยวก็ปลูกไว้ ไปทดลองเฮ็ดเบิ่งอะจ้ะ ทดลองเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปตามภาษาเปรี้ยว อันนี้เพื่อนบ้านปลูกมาให้ทันได้ตาย เปรี้ยวก็เก็บไว้กินหลายอยู่ ได้ 24 ต้น นี่ค่ะ ต้นมันก็สิสูงขึ้นแบบนี้แหละ เขาบ่ตายเด้อจ้ะ เห็นบ่ เขาก็สิสูงขึ้นเรื่อยๆ เราจั่งหาไม้มา คือปลูกเทื่อเดียวแล้วโลดจั่งซี้นะ หาไม้มาค้ำไว้เอา เห็นบ่จ้ะ สตรอเบอรี่น้อย <laughs> เขาบ่ทันตายนะ เขาก็เขียวชอุ่มอยู่ เปรี้ยวใส่ปลูกอันเป็นกระถางแบบนี้ไว้จ้ะ อันนี้ว่าอิหยังวะติ อันนี้เป็นผัก อันผักคนอยู่นี่มักกินน่ะแหม ผักลาบซั่นแหมจ้ะ ที่ดอกเหลืองๆที่เขาไปสกัดเป็นน้ำมันน่ะจ้ะ เปรี้ยวจ่งเขาไว้ เปรี้ยวบ่อยากแบบว่า เปรี้ยวบ่อยากถิ่มน่ะแหมจ้ะ เวลามันแตกยอดขึ้นมา เราก็ตัดเล็มกินปีหน้าได้ อันนี้ก็เป็นต้นฮาฟสตรอน ที่ว่าหมากสีส้มๆ ที่วิตามิน ให้คุณค่าวิตามินสูงๆ ทางด้านโภชนาการอาหารนั่นเนาะจ้ะเนาะ เปรี้ยวกับแฟนก็เลยมาปลูกไว้ พากันปลูกไว้หว่างหน้าร้อนเด้อจ้ะ ในคลิปเก่าๆ เปรี้ยวมีอยู่ ถ้าผู้ใดสนใจเข้าไปส่องเบิ่งก็ได้เด้อจ้ะ ลักษณะหมากเขาเป็นจั่งใด ต้นเขาเป็นจั่งใด เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นตัวเมีย ชื่อยูเลีย อันนั้นก็สิเป็นต้นตัวผู้ <laughs> ตรงนั้น เขาให้ปลูกห่างกันประมาณวาหนึ่งอะจ้ะ อย่างต่ำ เพราะว่าปลูกต้นไม้ชนิดนี้สิมีความพิเศษคือว่า เฮาสิต้องปลูกตัวผู้กับตัวเมียเด้อจ้ะ ซั้นบ่ได้ให้ผลผลิตเด้อจ้ะ นี่เปรี้ยวปลูกปีแรกเด้อจ้ะ ตอนนี้เป็นหน้าหนาว เขาก็นอนหลับพักผ่อนเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าเขาสิให้ผลผลิตบ่ เพราะว่าผู้เปรี้ยวบ่มีความรู้เรื่องนี้เด้อจ้ะ ผู้เปรี้ยวลองเอามาปลูกเบิ่งซื่อๆ นี่เห็นบ่ <laughs> ต้นอันนี้เปรี้ยวซื้อมาแล้วแบบ เวลามัน มันป่งยอดลงมาแบบเนี้ยจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ มันป่งยอดป่งแขนงออกมาจ้ะ เปรี้ยวก็เอามาเหน็บใส่ขี้ดิน มันก็แพร่พันธุ์อีก เปรี้ยวซื้อเทื่อเดียวจ้ะ แต่ว่าเปรี้ยวเป็นคนแบบเสียดายของนะแหม สิว่างกก็งกเนาะ เอามาปลูกเหน็บขี้ดิน มันก็ขึ้นมาอีกอะจ้ะ ขึ้นแพร่มาอีกนี่เห็นบ่ มันสิขึ้นมาหลาย กินบ่ทันเด้บัดนี้ นกหมูหมากาไก่ก็มากิน <laughs> ปลูกไว้ให้นกหนูนากาไก่ นี่สิให้เบิ่งต้นแอปเปิลเด้อจ้ะ เห็นบ่ แอปเปิลแห้งใบบ่มีอิหยังละ <laughs> นั่นแหละจ้ะ มีต้นสนต้นอิหยังไปซั่นตั๊ว หน้าหนาวบ่มีอิหยังให้เบิ่งหลายดอกจ้ะ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้เห็นเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนๆ เห็นบ่จ้ะ ต้นดอกแอสตรา มีอิหยังมากัดกินเขาด้วยนั่นน่ะ สงสัยโตทากมั้ง กินใบเขา เห็นบ่จ้ะ <laughs> บัดนี้เห็นบ่ มีดอกแห้งของเขาพร้อมเด้เนี่ย ถ้าเปรี้ยวเอาดอกแห้งเนี่ยมาปลูกเหน็บสามนำขี้ดินนี่สิเกิดมาหลายอยู่ พุ้นน่ะ เต็มอยู่ นี่จ้ะ หน้าหนาวเนี่ย หิมะตกแน่ ลมพัดแน่ คือเป็นหยังจั่งว่าเอาใบไม้ถิ่มว่าติ ที่ติดกับต้นไม้ เพื่อให้ความอบอุ่นกับเขาจ้ะ เพื่อย้านเขาแบบว่าถืกความหนาวอิหยังโดนหลายๆ เนี่ย ใบเขาสิเป็นแบบนี้จ้ะ สงสารเขาแหม เปรี้ยวก็เลยเอาปกคลุมไว้แหน่หน่อยนึง ปกคลุมไว้เขาไว้ เพราะว่าย้านเขาหนาวแฮงอะเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ ส่ำนั้นล่ะ เพื่อนๆ เห็นบ่ เป็นแบบนี้นี่ ขี้ไก่เดือนเด้จ้ะ ขี้ไก่เดือนอยู่นี่เด้นี่ หม่องเปรี้ยวนี่ ขี้ไก่เดือนหลายหลายพุ้นน่ะ สวนเปรี้ยว มีขี้ไก่เดือนจ้ะ <laughs> อุดมสมบูรณ์ ถ้าหม่องใดมีขี้ไก่เดือนหลายๆ อุดมสมบูรณ์ตั๊วจ้ะ แต่ว่ามันสิมีอันนี้พร้อมเด้อจ้ะ นี่ อันเขียวๆ เนี่ย ต้นเนี่ยหลาย ขึ้นมาเต็มเลย นั่นแหละจ้ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เปรี้ยวก็แวะมาทักทายมาให้เห็นเนาะ พ่อบ้านบ่อยู่บ้านก็อยากเฮ็ดวิดีโอแหน่เล็กน้อย <laughs> เพื่อความบันเทิงจ้ะ เสียงนกฮ้อง เปรี้ยวจะให้เบิ่งเสียงนกฮ้องเด้อจ้ะเด้อ นก หนาวลมพัดวีวีดีซั่นดอก ก็มานั่งเบิ่งเสียงนกฮ้อง ฟังเสียงนกฮ้อง หน้าหนาวบ่มีหยังให้เฮ็ดหลายดอกจ้ะ ก็มานั่งรับอากาศแหน่ เก็บฟืนแหน่ ถ้าอยู่แต่ในบ้านหลายมันก็ได้กลิ่นแต่ควันไฟ ได้แต่กลิ่นฝุ่นจั่งซี้นะ เปรี้ยวก็หนหวย เปรี้ยวเคยออกมาข้างนอกเนาะ หยุดโดนเปรี้ยวก็บ่ค่อยมีแฮง เปรี้ยว โต๊ะเก้าอี้นี่เปรี้ยวก็ขนเข้าไปไว้ข้างในแล้วก็พ่อใหญ่ เพราะว่ามันเริ่มอันนี้แล้วจ้ะ เห็นบ่ เปรี้ยวขนเข้าไปไว้ข้าง <laughs> คิดฮอดจักรยาน อยากปั่นจักรยาน ลงเก็บจักรยาน โอเคค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่ว่าลมพัดแฮงขนาดใด เปรี้ยวสิให้เบิ่ง พุ้นน่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆ นั่นพัดเห็นบ่ ลมมันแฮงแถบเปรี้ยวอยู่ พุ้นน่ะ เจ้าคิดเบิ่งว่าต้นไม้บักใหญ่ๆ น่ะ พัดดังวืบวากวืบวาก <laughs> นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า